สวัสดีครับ วันนี้เรามีของที่เราติดค้างกันมา ยาวนานนะครับ เป็น Mi Air 2 นะครับ ตัวนี้นะฮะกล่องก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ ชื่อทางการอาจจะถ้าใน ROM จะเขียนว่า Mi True Wireless Air 2 นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นหูฟังที่มี LHDC นะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆของโลกเลยนะครับ ออกมา ตั้งแต่เมื่อปลายปี 2019 นะครับ นี่ก็ปาไปเดือน 3 ของ 2020 แล้ว ผมบอกได้ว่ามันดีแต่มันยังไม่สุดนะครับ มันยังไปได้อีก มันเป็นยังไงนะครับ เรามาคุยกันนะครับ หน้าตามันจะอย่างนี้นะครับ ชาร์จเป็น USB Type C นะครับ ไม่รองรับ Wireless Charge นะครับ มีปุ่ม Reset อยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟสถานะตรงนี้ เปิดออกมา ปั๊บ ถ้าเป็นMi 9T Pro นะครับ ROM Global มันจะขึ้นเป็นให้เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ก็คือให้เลือก pairing ได้เลย แต่พอมันเป็น ตอนเนี้ย ROM บางตัวมัน พังนะครับ พูดกันตรงๆ มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ฟังก์ชันนี้ เพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ต่อปกติครับ ผมเอา Pocophone แล้วกันนะครับ Pocophone ผมเป็น ROM Global นะครับ แต่ว่าถ้าผมต่อจริงเดี๋ยว ผมจะบอกอีกว่าทำไมผมถึงเอาMi 8 มาด้วยนะครับ ก็เชื่อมต่อนะครับ Bluetooth นี่ครับผมเจอ pairing ไปแล้ว ปั๊บจับคู่ โอเค ต่อได้เลยนะครับ แต่ จะเห็นว่า codec นะครับ จะเป็นแค่ AAC นะครับ อันนี้คือ Pocophone ROM Global นะครับ เดิมๆเลยครับ ไม่มีให้ติ๊กเลือก LHDC นะครับ จบตัดไป เพราะฉะนั้นผมจะ ปิดบลูทูธมันซะ และ Reset นะครับ Reset ก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่มค้างไว้แล้วเดี๋ยวมันจะไฟมันจะกระพริบ นะฮะ ไฟแดงขึ้นแล้วนะครับ ใช้งานทั่วไปใช้งานได้เหมือนเดิมเหมือนกันไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ บอกไว้แค่นี้ก่อน พอ มาเป็น เดี๋ยวผมต่อ มาเป็นMi 8 ROM EU นะครับ Mi 8 ROM EU จะเห็นว่า มันขึ้นเป็น LHDC นะครับออกมา disconnect สิ นี่ใช้ได้นะฮะผม ไม่มั่นใจว่าตอนนี้มีรุ่นไหนใช้ได้แล้วบ้าง นะครับ ที่คิดว่าน่าจะใช้ได้คือจะเป็นมือถือฝั่งหัวเว่ย มากกว่านะครับตั้งแต่ P30 เป็นต้นไปจะมี P30 Lite P30 Mate 30 อะไรพวกนี้นะครับใช้ได้ แน่นอนน่าจะค่อนข้างแน่นอนนะครับ LHDC ส่วน ROM ของMi เนี่ยยังมีปัญหามากกับ LHDC หมายความว่ามันยังไปได้อีกนะฮะฟังตัวนี้ นะครับมันไปยังไปได้อีกได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ที่ ROM นะครับถ้าเราเปิด Developer Option นะครับแล้วก็ไปที่ Setting ของ Bluetooth นะครับ เราจะเห็นแบบนี้ นะฮะหาอยู่แป๊บหนึ่ง นะครับตรงในส่วนนี้นะครับจะมีตรง Bluetooth Audio LHDC Codec Playback Quality นะครับเรากดเลือกเข้าไป นะครับจะเห็นว่า ตัวบนสุดนะครับ Optimize for Low Latency นะครับตัวนี้เพิ่งมาฮะ หมายความว่า LHDC เนี่ยมันสามารถโปรแกรมเพิ่มเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมันได้อีกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตัวเนี้ย ถ้ามันรอมันใช้ได้จริงๆหรือมันมีประสิทธิภาพในการที่ใช้ได้จริง latency มันจะต่ำถึง 60 millisec นะครับซึ่งต่ำมากนะฮะ ต่ำมากคือเล่นเกมก็สบายเลยนะครับซึ่ง LHDC ปกติเนี่ย จะอยู่ประมาณ100กว่าๆนะครับ ทีนี้ หลายคนบอกว่าซื้อไปแล้วเฮ้ยไม่เห็นจะเป็นอย่างที่บอกเลยโม้หรือเปล่านะครับ ใครซื้อไปนะครับแล้วยังไม่ได้อัปเดตนะครับอย่าลืมเข้าไปอัปเดตที่กด Mi AI นะครับกดที่หน้าตัวเองเรา ใครไม่มีแอปก็ไปโหลดเอานะครับนี่ หลังกล่องเขามี QR code อยู่ ตัวนี้นะตัวนี้ ก็ไปโหลดมาซะ นะครับ กดอะไรไปไม่รู้พอกดเข้าไปนะครับมันจะมีตรงนี้ จะบอกเฮ้ย เปิดฝาก่อน ครับ ออกไปก่อนก็ได้เข้าใหม่ ต่อแล้วใช่ไหม ก็ต่ออยู่นี่หว่า อ่ะนี่ไงมาแล้วขึ้นแล้วนะฮะ ก็จะขึ้นว่าหูฟังข้างซ้ายนะครับ 100% ตัวกล่องชาร์จ 72% และหูฟังข้างขวา 100% นะครับอันนี้เป็นแบต พอเราเข้ามาตรงเนี้ยเราเลื่อนมาล่างสุดเลยฮะแล้วรองสุดท้ายมันจะเป็นเวอร์ชั่นของตัว หูฟังนะครับเราสามารถ อัปเดตมันได้หมายความว่า มันอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีก็หูฟังแพงๆรุ่นอื่นอีกนะครับก็ทำได้แต่ว่าตัวนี้แค่ไม่ถึง 2,000 นะครับ เวอร์ชันที่ซื้อมานะครับน่าจะเป็น 2.6.2 ซึ่งมันไม่ดีเลย นะครับก็ เสียงแหลมแหลมเปี้ยวแหลมเปียบเลยแล้วก็ delay หนักมากนะครับ ก็พออัพเป็น 2.7.1.0 เนี่ยเรื่องเสียงแหลมเขาตัดแก้ปัญหาไปแล้วนะครับแล้วก็เรื่อง latency ที่ มันเยอะมหาศาลเขาก็แก้แล้วนะครับ ให้มันเป็น LHDC จริงๆนะฮะ ก็แก้แล้ว คือใครที่ถืออยู่ก็ไปอัปเดตหรือไปอัปเดตกันนะครับ มาที่เรื่องของการใช้งานนะครับ LHDC มันเสียงมันโอเคแหละนะครับ ก็เอามาให้ดูหน้าตากันนะครับ น่าจะเห็นจากรีวิวอื่นกันหมดแล้วนะครับ ที่ผมประทับใจมากคือไมค์มันตัดเสียงดีมากนะครับ แล้วก็การเอาไปใส่ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่หลุด เพราะว่าถามว่าทำไมมันไม่หลุดทั้งที่มันหน้าตามันน่าจะหลุดง่ายกว่าพวก in-ear ซึ่งจริงๆแล้ว in-ear มันหลุดง่ายกว่าไอ้พวกนี้ครับ เพราะว่า in-ear มันไปโดนกับผนังหู แล้วเวลาเราพูดหรือเราขยับตัวผนังหูเราจะขยับแล้วมันทำให้มันดันหูฟัง in-ear ออกมาได้ แต่ไอ้นี่มันไม่โดนผนังหูครับ มันเกี่ยวอยู่กับหูเฉยๆ มันเลยไม่หลุดครับ เอาไปวิ่งยังไงมันก็ไม่หลุดครับผมลองแล้วนะครับ แต่ คือเราสามารถเดินพูดได้ ซึ่งถ้าเราเคยใช้หูฟัง in-ear บางรุ่นเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลย เทียบง่ายๆแบบก้านเหมือนกันก็อย่าง QCY T5 นะครับ พูดไปหลุดออกจากหูเฉยเลย ก็คือมาถึงก็หลุดแต่ว่ามันเรารู้แล้วว่ามันขยับนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่มีปัญหา ดีมากนะครับ ส่วนต่อมารูปร่างหน้าตาก็สวยดีอาจจะใหญ่หน่อยแล้วใครอาจคิดว่ามันอาจจะหนักไปนิดนึงก็อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมว่ามันโอเค นะครับ เรื่องการใช้งานเสียง ผมถือว่า ดี มากแต่ถามว่าสู้ in-ear บางรุ่นราคาเท่าๆกันได้ไหมก็บอกว่าคงไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ มันเป็น earbud นะครับเบสมันจะไม่เยอะอยู่แล้ว แล้วก็ stage อาจจะเยอะขึ้นนะฮะก็เป็นตามสไตล์หูฟัง earbud ปกตินะครับ คือ ใครเอา earbud ไปเทียบกับ in-ear มันก็จะไม่มีอะไรไปสู้อยู่แล้วนะฮะ ก็คือในเรื่องของเบส แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเสียงใส เสียงชัด เสียงแหลม ถ้าอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วมันดีแล้วครับ ตัวนี้ถามว่าเทียบกับ Realme AirBuds ใช่ไหมเขาชื่อ AirBuds ใช่ไหม นะครับ ก็ ผมคิดว่าสู้ได้ ไม่ขี้เหร่นะฮะ สู้ได้สบายแล้วตัวนี้ถูกกว่าหน่อยนึงด้วย แล้วก็อย่าลืมว่า ตัวนี้อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ ถึงจะชาร์จ wireless ไม่ได้ แต่ดูนะครับ Type C ชาร์จเร็วมาก มีเรื่องนึงคือชาร์จเร็วมากด้วยนะครับ สู้ได้สบายนะครับ ไมค์ดีมากนะฮะ เสียงผมก็คิดว่าดีกว่า Realme เยอะ เพราะว่า Realme ผมไปลองฟังดูแล้วมิติมันไม่ได้ ซึ่งความจริงหูฟังแบบนี้ stage ต้องเคลียร์นะฮะ ต้อง หูฟัง earbud stage มันจะต้องกว้างแล้วก็ พอ stage มันกว้างเนี่ย เสียงทุกอย่างมันต้องชัดนะครับ กระชับ แต่ว่า Realme มันดูอู้อี้อู้อี้ยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวที่ผมไป test มันไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบช่างมันนะฮะเราสนใจที่ตัวนี้ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการใช้งาน LHDC นะครับ ก็ ต้องบอกว่าตอนนี้มันยังบั๊กอยู่ ใครมีอย่างเช่นอันนี้ผมบอกเลยนะครับ ผมใช้ LHDC เนี่ย ผมอยู่กับมันมาสักพักหนึ่งก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผมเปิดออกมา ต่อปั๊บ ใส่หู ปึ๊บ เนี่ยมันจะเป็น AAC ครับผมมาเปิดก่อนนะครับ เปิดเป็น LHDC เรียบร้อยนะครับ LHDC นะ แล้วผมไปเปิด YouTube ผมเปิดไว้พอดี บางครั้งเสียงมันไปออกลำโพงครับ แค่นั้นเลย ถามว่าถ้าเกิดว่าเกิดปัญหานี้ทำยังไง เปิดปัญหานี้ก็ให้มาเปิดกดตรงนี้ครับ หนึ่งครั้ง ปิดมันไปแล้วเปิดมันมาใหม่ เราจะได้ยินเสียงตุ๊ดที่หูฟังมันก็จะใช้ได้แล้ว อันนี้คือแนะนำวิธีการใช้งานเฉยๆนะครับ อันนี้คือที่เจอมา เพราะว่า LHDC ต้องบอกว่า ROM ของมี่มันยังทำงานไม่ดี ซึ่งผมก็ไม่มีเครื่องหัวเว่ยมา test เหมือนกันนะครับ ก็ วันนี้น่าจะแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครสนใจไปหาซื้อได้ที่ร้านไทยซูเปอร์โฟนนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ แล้วแต่โปร แล้วแต่ช่วงเวลาว่าใครจะไปซื้อ ได้ตอนช่วงไหนนะครับ ดีมาก แนะนำเลยครับ หูฟัง True Wireless ที่ ไมค์เสียงดีมาก เสียงดีมากจริงๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ